สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะมาแชร์วิธีปอกเผือกอย่างไรไม่ให้คันมือ ทานแล้วไม่คันคอนะคะ หลายๆคนคงเจอปัญหาปอกเผือกแล้วมันปอกยากนะคะ มันคันมือ แล้วก็เวลาเอาเผือกไปทานแล้วคันคอ เดี๋ยวคลิปนี้เรามีวิธีกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับเพจของแค่เลด้วยนะคะแค่เลจะมี2วิธีนะคะ ใช้วิธีละ1หัวเนาะ วิธีแรกเราจะนำหัวเผือกมาล้างน้ำทำความสะอาดค่ะ ล้างพวกเศษดินเศษผงนะคะ ที่ติดตามหัวเผือกออกให้เรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อเราล้างทำความสะอาดเอาพวกเศษดินเศษผงออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำหัวเผือกนี่แหละค่ะ ไปผึ่งให้แห้งเลยนะคะ ก่อนที่จะนำมาหั่นค่ะ ค่ะ และเมื่อเราเอาไปผึ่งจนหัวเผือกแห้งแล้วนะคะ แห้งแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการปอกกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะทำการปอกโดยที่ไม่สวมถุงมือเลยนะคะ เพียงแค่ว่าไม่ให้เขาเปียกน้ำแค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะ ไม่คันมือเลยนะคะเนี่ย เมื่อปอกเสร็จแล้วเราก็นำไปหั่นเป็นชิ้นกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ตามที่ว่าเราจะทำอาหารเลยนะคะ เมื่อเราหั่นเผือกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเผือกมาแช่ในน้ำเกลือกันนะคะ เพื่อที่จะให้เวลาเราทานจะได้ไม่คันคอเนาะ ค่ะ ก็นำเกลือใส่น้ำแล้วก็ละลายนะคะ จากนั้นก็นำเผือกที่เราหั่นไว้นะคะ ลงมาแช่ในน้ำเกลือเลยทั้งหมด 20 นาทีค่ะ นี่นะคะอย่าเอามือนะคะ ลงไปโดนเผือกที่ว่าเผือกโดนน้ำแล้วเด็ดขาด เพราะว่าเผือกถ้าโดนน้ำแล้วเนี่ยเขาจะคันนะ ค่ะ ก็ใช้ทัพพีกดๆแบบนี้ค่ะ เมื่อครบเวลา 20 นาทีเราก็นำไปล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดนะคะ ค่ะ แค่นี้เวลาทานก็จะไม่คันคอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2กันเลยนะคะ วิธีที่2นะคะ ก็ให้นำเผือกค่ะมาล้างน้ำเหมือนเดิมนะคะ ล้างน้ำเหมือนวิธีแรกเลยค่ะ ล้างเอาเศษดินเศษผงออกก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสวมถุงมือค่ะ วิธีนี้เราจะปอกโดยการสวมถุงมือนะคะ รับรองไม่คันแน่ค่ะ ค่ะ เราก็จะหั่นเผือกนะคะ เป็นชิ้นตามที่เราต้องการเลยค่ะว่าจะทำเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวแค่เลยจะหั่นเป็นลูกเต๋าเนาะ น้ำที่เราจะใช้แช่เผือกนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เวลาเราทานเผือกจะไม่คันคอนะคะ ใส่เกลือลงไปในน้ำค่ะ เมื่อเกลือละลายแล้วก็นำเผือกที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่ลงไปแช่เลยค่ะ ค่ะ เราจะใช้ทัพพีนะคะ กดเขาแบบนี้ อย่าใช้มือลงไปคนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้มือลงไปจับตอนที่เราแช่น้ำแบบนี้จะยิ่งทำให้คันค่ะ ค่ะ เราจะแช่น้ำเกลือไว้แบบนี้ 20 นาที หลังจากนั้นก็นำมาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งให้หมดความเค็ม ก่อนจะนำไปทำขนมหรือว่าทำอาหารนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ การปอกเผือกไม่ให้คันมือง่ายๆ เมื่อเราเอาไปทำอาหารนะคะ หรือว่าทำขนมทานแล้วก็จะไม่คันคอค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแค่เลจะเอาไปนึ่งทานกับน้ำตาลนะคะ ถ้าใครนะคะ ปอกไว้เยอะแล้วก็ทำไม่หมดทำขนมหรือว่าทำกับข้าวไม่หมด เดี๋ยวแค่เลจะมีวิธีเก็บนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็นำไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ แล้วในส่วนที่เหลือเราก็ไปนำไปทำอาหารเนาะ ค่ะ ถ้าวันไหนอยากทานเราก็เอาออกมาทำกับข้าวได้ เก็บได้นานเลยนะคะ วิธีนี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ